ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของกระผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็จะมาพบกันในสูตรนะครับในสูตรของรูดสามตัวล่างนะครับรูดสามตัวล่างนี้แม่นยำอย่างมากนะครับงวดประจำวันที่นะครับหนึ่งสิงหาคมนี้มาดูกันนะครับว่าในส่วนของรูดสามตัวล่างนี้จะมีตัวเลขไหนบ้าง นะครับการวิเคราะห์เจาะลึกนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เท่านั้นครับสำหรับสูตรรูดสามตัวล่างนี้นะครับผมไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับ ผมก็ปิดสูตรไว้นะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดี นะครับนำสูตรของผมไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับสำหรับสูตรรูดสามตัวล่างนี้นะครับมาดูกันว่าแม่นยำขนาดไหนนะครับในส่วนของวันที่หนึ่งสิงหานะครับ รูดสามตัวล่าง นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับงวดนี้นะครับก็จะไม่นับรวมนะครับก็จะ เป็นนะครับผลรางวัลนี้ก็จะเป็นตัวฟรีนะครับบวกกันกับสูตรนะครับไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับสูตรบวกกับผลรางวัลไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้ตัวเลขสามตัวนะครับในส่วนของรูดสามตัวล่างออกมานะครับเรามาดูกันนะครับวันที่สิบหกเมษายนเลยงวดแรก นะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตัวเลขที่คำนวณได้ตามสูตรนะครับคือ หก เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด แปดนะครับผลรางวัลในส่วนของผลรางวัลงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคือ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า หก นะครับในส่วนของสองตัวล่างนะครับจะพัวพันกับสามตัวนะครับสูตรที่ให้เท่านั้นจะได้รับผลรางวัลตอบแทนทันทีครับนะครับในส่วน นะครับล่างก็จะมีหกเห็นไหมครับห้า หก นะครับมาตามนัดครับ ต่อไปวันที่สองนะครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสูตรรูดสามตัวล่างนะครับที่คำนวณได้คือ เจ็ด แปด เก้านะครับตัวเลขนะครับผลรางวัลคือสอง เจ็ด สอง หนึ่ง แปดนะครับ แปดมาตามนัดครับเห็นไหมครับรูดสามตัวล่างนะครับรูดสามตัวนะครับ นี้ถ้าพัวพันอยู่กับหลักสิบหลักหน่วยนะครับของสองตัวล่างนี้จะได้รับผลตอบแทนทันทีครับ นะครับมาดูกันต่อนะครับวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับนะครับตัวเลขที่คำนวณได้ตามสูตรนะครับรูดสามตัวล่างคือเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผลรางวัลคือห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสี่เห็นไหมครับหนึ่งมาตามนัดครับ นะครับสามงวดแล้วนะครับต่อไป วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในส่วนของนะครับตัวเลขที่คำนวณได้นะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับสูตรรูดสามตัวล่างนะครับคำนวณได้ห้าหกเจ็ดผลรางวัลคือเก้าเจ็ดสองสี่ห้านะครับมีห้าครับ งวดที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับต่อไปวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ตัวเลขที่คำนวณได้นะครับคือหกเจ็ดแปดผลรางวัลคือแปดหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ เจ็ดมาตามนัดครับแม่นมากนะครับเข้าติดต่อกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดเข้าให้แล้วนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับในส่วนของนะครับสูตรรูดสามตัวล่างนะครับที่คำนวณได้คือแปดเก้าศูนย์ นะครับผลรางวัลคือห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้า เก้ามาตามนัดครับ นะครับมาตามนัดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดเข้าให้แล้ว นะครับเข้าติดต่อกันหกงวดเข้าให้แล้วนะครับเป็นสูตรที่แม่นยำอย่างมากนะครับสูตรนี้ผมไม่ขอเปิดเผยสูตรนะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับนี่เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์แนวทางนะครับเพื่อนะครับหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับในส่วนของรูดสามตัวล่างนะครับรูดสามตัวล่างนี้นะครับผลรางวัลนะครับในส่วนของหลักล่างนะครับสิบกับหน่วยนี้นะครับในแต่ละงวดพัวพันอยู่กับสามตัวที่ผมให้จะได้รับผลตอบแทนทันทีครับต่อไปวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับในส่วนของสูตรรูดสามตัวล่างที่คำนวณได้ตัวเลขนะครับศูนย์หนึ่งสอง นะครับต้องขออภัยนะครับตัวเลขยังไม่ได้แก้เป็นสีสีน้ำเงินนะครับเหมือนงวดอื่นๆเขานะครับไม่เป็นไรนะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้คือศูนย์หนึ่งสองผลรางวัลนะครับของวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมคือ เจ็ดสองห้า เจ็ดศูนย์ครับ ที่ผ่านมานะครับนี่เห็นไหมครับศูนย์มาตามนัด นะครับมาตามนัดครับ ทั้งหมดหน้าแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดครับไม่รวมนะครับไม่รวมตัวฟรีที่ผมนะครับไม่นับนะครับเจ็ดงวดติดๆนะครับหน้าแรกสำหรับสูตรรูดสามตัวล่างที่แม่นยำนี้นะครับท่านก็สามารถนำไปวิเคราะห์เจาะลึกนะครับเพื่อหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้เป็นแนวทาง นะครับในการหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้ นะครับต่อไป นะครับในส่วนหน้าที่สองนะครับเรามาดูกัน นะครับเรามาดูกันหน้าที่สองนะครับสำหรับรูดสามตัวล่าง นะครับรูดสามตัวล่างหน้าที่สองนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคม นะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตัวเลขที่คำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วตามสูตรที่แม่นยำอย่างมากในส่วนของรูดสามตัวล่าง นะครับ คือ หนึ่ง สอง สาม นะครับฝากไว้พิจารณานะครับฝากไว้พิจารณาในส่วนของ นะครับตัวเลขรูดสามตัวล่างนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ จะมาตามนัดหรือไม่ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถนะครับดูได้นะครับจากตัวเลขรูดสามตัวนะครับตัวเลขสามตัวที่ผมให้นะครับในแต่ละงวดนะครับมันจะพัวพันอยู่ในส่วนของหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นนะครับมันจะพัวพันอยู่ในส่วนของหลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นใครที่จะไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับชุดตัวเลขสามตัวนะครับวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้หนึ่ง สอง สามจะต้องพัวพันอยู่ในส่วนของหลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นครับจะต้องพัวพันอยู่ในส่วนของหลักหน่วยหลักสิบเท่านั้นครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรูดสามตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ หวังว่าทุกท่านจะโชคดี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมโพสต์คลิปใดๆลงเกี่ยวกับการวิเคราะห์เจาะลึกท่านจะได้รับรู้ก่อนใครวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ